คือที่คุณถามผมเมื่อวานเรื่อง ทำไมผมถึงสงสัยเรื่องคุณกับไอพี
พี่ว่าภาพเนี้ย เป็นภาพที่สะท้อนค่านิยมเรื่องราวความรักผ่านยุคสมัยได้ดีมากๆ เขาว่ากันว่า ถ้าคู่รักคู่ไหน อยากให้ความรักมั่นคงแล้วก็ยาวนาน ฝ่ายชายจะต้องมากระซิบบอกรักฝ่ายหญิง แล้วก็ขอพรที่หน้าภาพนี้
พี่ครีมก็รู้เรื่องศิลปะเก่าเยอะเหมือนกันนะคะเนี่ย
นี่ตอนมาใหม่ๆนะแซวหนูใหญ่เลยค่ะว่าสนใจแต่เรื่องเก่าๆแต่ตอนเนี้ยพี่ครีมรู้เรื่องเก่าเยอะกว่าหมูอีกค่ะ
จริง
พี่ก็ เพิ่งมาศึกษา ตอนที่ทำโปรเจกต์เนี้ยแหละ
อืม
นี่ มีหลายมุมหลายภาพที่อยากให้ทุกคนได้ศึกษานะเผื่อจะเอาไปเป็น detail ในการทำงานของเรา
เฮ้ยตรงนั้นสวยมากเลยอะไหนใครไปถ่ายรูปตรงนี้หน่อยดิไปพี่หมูเร็ว
คุณครีมชอบรูปแนวนี้เหรอครับ
คือฉันชอบศิลปินที่ เอาศิลปะ มาถ่ายทอดเรื่องราวความรักผ่านปลายพู่กันนะคะ มันโรแมนติกดีอะค่ะคุณตุล
อืม ไอพีเหรอครับ
ค่ะ เดี๋ยวค่อยรับก็ได้ค่ะทำงานก่อน
คือที่คุณถามผมเมื่อวานเรื่อง ทำไมผมถึงสงสัยเรื่องคุณกับไอพี เพราะผมชอบคุณครับ